สวัสดีครับ เพื่อนมิตรที่ติดตาม YouTube ช่องยงยโสธร ลุงยงชูธงลุย ลุย สู่เส้นทางการเขียน หรือลุยเข้าสู่อาณาจักรนักฝันนะครับ เป็นคลิปที่2ครับ ในช่วงที่ ผมเริ่มลุยเขียนหนังสือปี 2511 ตามคลิปแรก ก็ลุยหนักนะครับ ฝึกฝนอย่างหนักเลย ในปี 2511 ผม เรียนอยู่มศ.3 ก็ เรียนไม่ค่อยรู้เรื่องครับ ชอบนั่ง ในห้องนะมันมีนักเรียนทั้งชายหญิงเรียนร่วมกัน ผมก็ จะเลือกแถวหลังนะครับ เลือกแถวหลังนะ เพราะว่า จะได้มองออกหน้าต่างไปดู ขึ้นไปทางภูเขา ทางเขาใหญ่ครับ ซึ่งเป็นที่ ตั้งของที่ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำลำธาร ที่ผมพูดถึงว่าน้ำตกสาริกานางรองฮะมองผ่านทุ่งนาฟ้ากว้างไปสู่ภูเขาที่เขียวครึ้ม บางครั้งก็มองข้ามภูเขาไปถึงแผ่นดินที่ราบสูงที่ผม จากมา ก็มองไปจินตนาการไปก็เขียนกลอนนะครับคิดเขียนเรื่องนั่นเรื่องนี้นะฮะก็ลุยเขียนหนังฮะ ในช่วงนั้นเนี่ย ก็พอดีเพื่อนที่เคย อยู่ร่วมกันที่สำนักเรียนวัดโพนขออำเภอม่วง30จังหวัดอุบลราชธานี คือคุณอภิเชษฐ์ทองน้อย เรียนจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานีปกศต้นนะฮะ เรียนปกศต้น ก็มาออกมาเป็นครูอยู่ที่ทางภาคกลางครับ ก็ เขียนเรื่องสั้นลงได้ครับใน นิตยสารรายเดือนชัยพฤกษ์ชื่อเรื่องสั้นจุดไม่ได้นัดพบ นะครับ ก็ทำให้ผมตื่นเต้นนะว่าโอ้โหก้าวหน้าไปเลย สำหรับอาจารย์วิเชษฐ์นะ ก็ส่วนผมเองก็ฝึกฝนอย่างหนักฮะ นอกนั้นก็ พวกที่รู้จักมักคุ้นกันนะครับ ก็เขียนกันอย่างหนักเหมือนกันนะ ที่ อย่างคุณอุดรทองน้อยนี่ตอนนั้นนะปี 2511 12 เข้าไปเรียนธรรมศาสตร์ในคณะนิติศาสตร์ ก็มีนิตยสารมีหนังสือเล่มเล็กๆในมหาวิทยาลัยที่ทำกันนะฮะ คือพูดง่ายๆว่าบรรยากาศในปี 2511-12 นะฮะเป็นห่วงเวลาที่วงการนักกลอนเนี่ย วงการนักเขียนนี่คึกคักนะครับ เพราะว่ามีนิตยสารหลายฉบับครับทั้งรายสัปดาห์รายเดือนเปิดให้ ลงเรื่องลงบทกวีลงบทกลอน แล้วก็ในสถานีวิทยุต่างๆก็มีรายการจัดอ่านบทกลอน ออกอากาศ
ซ้าย
และก็มีการประกวด
ขวา
นะครับประกวดกวีประกวดบทกลอนและก็มีการจัดเสวนาจัด โต้กลอนสด กันนะฮะ ประชันกันแข่งกันจากกลุ่มนักกลอนต่างๆเช่นกลุ่มเทพศรีกวีศิลป์กลุ่ม อะไรล่ะครับมีหลายกลุ่มนะฮะผมยังจำชื่อไม่ได้ครับส่วนในระดับประเทศตอนนั้นน่าจะยังไม่มีสมาคมนักกลอน เป็นชมรมนักกลอนอยู่ โดยมีคุณพี่ประสิทธิ์โลหิตเสถียรเนี่ยเป็นประธานนะฮะช่วงนั้นนะฮะ ตอนหลังๆมาผมก็รู้จักท่าน พี่ประสิทธิ์ครับ ก็ จากการที่อยากเป็นนักเขียนเป็นนักกวีเป็นนักกลอนเนี่ย ก็ทำให้พวกผมที่รู้จักมักคุ้นกันเนี่ย มาก่อนเนี่ยแล้วก็ส่วนมากก็เรียนอยู่ที่ทางภาคตะวันออก อยู่ที่สำนักใหญ่คือสำนักเรียนวัดโสธรวรมหาวิหารฉะเชิงเทราหนึ่งสำนักเรียนที่วัด ปราจีนบุรีวัดลงเกวียนหรือวัดสุธีวราชรังสิตโรงเรียนสุธีเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ที่นครนายกนายกธนากรก็ส่วนหนึ่งส่วนมากก็เป็นพระ เณรที่มาจากทางภาคอีสานนะครับมาเรียน ก็ติดต่อสัมพันธ์กันครับ พอถึง ปี2512นะฮะ สัก ก็รวมกลุ่มกันตั้งกลุ่มนักกลอนขึ้น โดย ไปประชุมกันครั้งแรกอยู่ที่วัดโสธรนะครับฉะเชิงเทรา ที่มีบทบาทต่อมานะฮะกลุ่มนักกลอนนั้นชื่ออาสมวรรณศิลป์ที่มีบทบาทต่อมาและยังเขียนต่อเนื่องจนเท่าวันนี้ และยังมีชีวิตอยู่ก็มีผม ยงยโสธรนะฮะแล้วก็ คุณอภิเชษฐ์ทองน้อย แล้วก็ คุณ ดร.อุดรจันทวัน ตอนหลังมาก็เขียนไปทางวิชาการนะฮะเพราะว่าท่านเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ไปสอนอยู่ที่ มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่น และก็มีคุณบุญแถวบุญราชเพชรภูไทย นะครับ คือ อย่างคุณอุดรนี่ก่อนจะเสียชีวิตนะฮะตอนหลังมาท่านอุดรนี่ก็ยังเขียนหนังสือในธรรมศาสตร์แล้วก็เขียนนวนิยายเขียนหนังสือไว้ได้หลายหลายเล่มนะฮะ แล้วก็ยังมีบทบาทกับผมร่วมกับผมในทางการเมืองอีกซึ่ง อยู่ในช่วงที่ผมบันทึกไว้แล้วล่ะครับเรื่องหาเสียงสองเสี่ยวหาเสียงเนี่ยสองหนุ่ม ดุม ดั้นเนี่ยเพื่อ สู่เส้นทางของการเป็นนักการเมืองเนี่ยนะ ครับนี่แหละครับ บทบาทของกลุ่มนี้อาสมวรรณศิลป์เนี่ยที่รวมกลุ่มกันนี่ โดยสมาชิกรวบรวมกันแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นพระภิกษุสามเณรนะครับที่เป็นฆราวาสญาติโยมเยาวชนก็มีครับทั้งชายทั้งหญิงฮะ ผมได้หนังสือเก่ามาที่ทำกันในช่วงนั้นคือโลกฝันเนี่ยในโลกฝันเนี่ยผมตรวจดูรายชื่ออ่านดูเนี่ย ก็มีร่วม50คนนะฮะ ไม่น้อยครับกระจายอยู่หลายจังหวัด นะครับ ที่ ยังมีชื่อมาไม่ถึงว่ายังมีชีวิตอยู่ก็หลายคนนะ อาจจะเลิกลาการเขียนไปแล้วก็มีนะครับ
ของขวัญ
นี่แหละครับ เรื่องการรวมกลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะฮะมันส่งผลสะเทือนให้กำลังใจกันมันร่วมวิจารณ์งานของกันและกัน บางทีเราไม่รู้ว่าผลงานลงที่ไหนบ้างเราไม่ได้ฟังเนี่ยเพื่อนก็บอกนะฮะว่า เพราะเรา ในการส่งผลงานไปออกอากาศก็ดีหรือไปลง หนังสือพิมพ์นิตยสารต่างๆมันจะมีคำกำกับกลุ่มของเราไว้เช่นว่า
เขียนยังไงเนี่ยอะไรเนี่ย
อาสมบันศิลป์อะไรแบบนี้นะฮะ ก็
อะไรเนี่ย
กลุ่มนี้นะครับสร้างแรงบันดาลสร้างกำลังใจให้ผมอย่างยิ่ง
กอ
ผมจึงเห็นว่า
วันของขวัญ
การรวมกลุ่มในทางสร้างสรรค์เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะฮะในมหาวิทยาลัยในช่วงเวลานั้นก็มีกลุ่มที่มีบทบาทสำคัญนะอย่างในธรรมศาสตร์ก็มีกลุ่มพระจันทร์เสี้ยว แล้วก็ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็มีกลุ่ม และทางจุฬา สามย่านก็มีกลุ่มอะไรแบบนี้ ซึ่งกลุ่มต่างๆเหล่านั้นเนี่ย ก็มีบทบาทนะฮะทางมหาวิทยาลัยศิลปากรก็มีสองกุมารสยามเขาเรียกกันอย่างนั้นในสมัยนั้นคือ
เด็กอะไร
คุณขันชัยบุญปานขุนชัยบุญปานและก็พี่สุจิตวงศ์เทศสองกุมารเนี่ยฮะนี่ก็มีบทบาทสำคัญที่สุดนะฮะ ในช่วงเวลานั้นในการเขียนทั้งบทกวีและก็ทั้งเรื่องสั้น ทำหนังสือออกมานี่เรียกว่า ส่งผลสะเทือนสูงทำให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดคนหนุ่มสาวในยุคนั้นให้ต้องติดตาม ครับ นี่แหละครับคือที่เป็นจุดแรงบันดาลใจจุดกำเนิดนะฮะในการก้าวสู่โลกแห่งการเขียนของผมอย่างจริงจัง โดยเขียนจนเพี้ยนบ้าจนเกือบเพี้ยนบ้าที่ผมว่านะฮะ ในคลิปนี้เนี่ย ผมจะพูดถึงดังแค่นี้ก่อนนะแต่ ก่อนที่จะพูดถึงต่อไปว่าอะไรคือแรงบันดาลใจในการเขียนทำให้ได้เขียนมาจนตั้งแต่ปีอายุ15ปีจนเท่าเดี๋ยวนี้อายุเกือบจะ75เนี่ย70กว่าเนี่ยผมเนี่ยนะ รวม60ปีเนี่ย เขียนมาเรื่อยๆนี่ฮะเพราะอะไรและก็รวมทั้งคนอื่นด้วยนะในกลุ่มนี้ที่ยังเขียนเนี่ย ผมก็จะเล่าอีกทีนะฮะ อะไรคือแรงบันดาลใจ แล้วก็ บทบาทของแต่ละคนและต่อมาเติบโตมาแล้วแยกย้ายกระจายกันไปยังไงนะฮะ ในหนังสือในโลกฝันเนี่ยซึ่งเป็นรวมกลอนของกลุ่มอาสมมณศิลป์เล่มแรกเนี่ยฮะ ช่วงนั้นเนี่ย คือผมลืมพูดนะประธานคนแรกของอาสมมณศิลป์เนี่ยที่ตั้งขึ้นที่วัดโสธรเนี่ยในวันที่23 เมษายนปี 2512 เนี่ยคือพี่มหา ชื่อ ศักดิ์ธนงแสงโคตรนะครับ ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วพี่นงเนี่ยนะฮะ
อะไร
หลังจากท่านแล้ว จะผมท่านเสียชีวิตไม่นานนี้ฮะ ก็เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ผมก็ขึ้นเป็นประธานนะฮะอาสมวรรณศิลป์ในปี2513ก็ทำหนังสือเล่มนี้ในโลกผันเนี่ยรวบรวม ผมจะเอาบทกลอนของพี่ ที่นัก กลอนอาวุโสนักกลอนรุ่นพี่ที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นที่เป็นประธานชมรมนักกลอนแห่งประเทศไทยนะชมรมนักกลอนนี่ มาอ่านนะครับกลอนชิ้นนี้เขียนโดยพี่ประสิทธิ์โลหิตเสถียร กลอนชิ้นนี้เขียนเวลาเมาครับ โทษการดื่มน้ำเมาเราก็รู้ พ่อแม่ครูพระแฟนแสนจะสอน
จอก
ต่างชี้โทษโปรดให้เห็นเป็นตอนตอน
ทำ
ความเดือดร้อนต่างๆยกอ้างอิง แต่ว่าพ่อคอทองแดงยังแก่งกล้า แม่ดื่ม ยาดองอยู่ไฟผู้หญิง ครูก็เมาสะเดาเป็ดเด็ดจริงๆนี่เป็นสิ่งสัจจะทุกประการ หลวงลุงเย็นตอนเป็นพระเทศนา เรื่องสุราควรเลี่ยงเทศเสียงหวาน พอป้าพลับจับศึกออกฝึกงาน เห็นนั่งร้านเหล้าเจ๊กอูอยู่ทุกเย็น เมื่อปลายปีผมมีแฟนแสนจะสวย สังคมช่วยให้ประสบ พักพบเห็น งามประโลมโฉมละไม้คล้ายจันเพ็ญเพราะหล่นเป็นสิวเปรอะ เลอะแก้มลาย คืนส่งตัวเข้าหอก็บังคับ ถ้าผมจับ เหล้าเป็นขาดสวัสดหายให้ผมดูแต่เหล้าห้ามเมาไม้ รับหลังร้ายกว่าผมเมาจมเลย ทั้งแม่ยายพ่อตาสุราฤทธิ์ แล้วชีวิตจะห่างเหล้าหรือเจ้าเอ๋ย กินกับเหล้านอนกับเหล้าเมาเสบย ไอ้ตีเฮ้ยหยิบเหล้าให้เราแบ่งครับ
กด
อ่านบทกวี
บน
เกียรติยศที่ มอบให้พวกผมชาวอาสมวรรณศิลป์ของพี่ประสิทธิ์ลุยเสถียรด้วยความคารวะรักและอะไร พี่เขาจากไปแล้วแต่ ผมยังจดจำ พี่เขาได้เสมอนะฮะ เดี๋ยวค่อยเล่าอีกทีในเล่มอะไรนะในเล่มที่จะพูดถึงกวีชั้นครูเนี่ยฮะ48เนี่ยใน48ท่านเนี่ยในนักกลร่วมสมัยนี่นิราศกรุงเก่าเนี่ยฮะ มีแต่ชั้นเยี่ยมทั้งนั้นเนี่ยผมจะเอามาพูดถึงในตอนที่ คือพวกผู้ถือธงนำนะในยุคนั้นนะที่เขียนชั้นเยี่ยมเยี่ยมนี่ยังผมเอ่ยชื่อก็ได้ฮะ พี่นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ที่เสียชีวิตก็เขียนเยี่ยมเลยเนี่ยคุณสุรศักดิ์ศรีประพันธ์เกตวรางวังแก้ว ชนิดา
ดอวัด
เดชาฤทธิ์และก็ อะไรนะ
วัด
พี่ทวีสุขสองถาวรครับพี่อเนกแจ่มคำยอดๆทั้งนั้นนะครับรวมทั้งที่ปรึกษาอาสมวรรณศิลป์คืออาจารย์สวรรค์มงคลรัตน์นะครับซึ่งจะพูดอีกทีหนึ่งครับ ขอบคุณครับคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวติดตามกันอีกนะฮะครับขอบคุณครับ